เอาละครับ สวัสดีครับ พบกับรายการ Time ด้วยนะครับ คุณคุณกำลังรับชมเกม Modern Combat ไฟว์ Blackout นะครับ ในโหมด Multiplayer ในออนไลน์นะฮะ เกมนี้ผมแนะนำนะฮะแต่อยากเล่นเกมแนว พี บี อะไรอย่างเงี้ย เกมนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมแต่อย่างเดียวครับ มันหันยากไปนิด ที่เหลือก็ถือว่าโอเคนะฮะ การวงการวิ่งอะไรเนี่ยชอบมากนะฮะ เนี่ยก็ได้โหลดมาเล่นนะฮะ ซึ่งเกมนี้เราโหลดครั้งแรกไฟล์มันเล็กนะฮะ จริงๆไฟล์มันก็ใหญ่นะฮะ เดี๋ยวผมจะมาสอนรายการว่าจะเล่น multiplayer ยังไง เพราะตอนแรกมันก็ต้องรออะไรก่อนนะครับผม มาเริ่มกันเลยครับผม ตอนนี้ผมเข้ามาที่หลังนะฮะ เวลาก็เลยเหลือแค่สองนาทีกว่า จริงๆจะมีเวลาให้อยู่ประมาณห้านาทีนะครับ วันนี้ ต้องรีบฆ่าคนนะฮะ ไอ้ปืนที่ผมใช้อยู่เป็นปืนในอีเวนต์นะฮะ เป็นปืนพิเศษนะฮะ ทุกคนที่ถูกบังคับให้ใช้ปืนนี้นะฮะผมนี่คืออีเวนต์ของ Lock and Load วิ่ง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  วิ่ง ไปเลย โดดโดดนี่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  โอ้กำลังจะขอบนก่อนดี อันนี้ในภารกิจ Lock and Load ครับก็คือเขาจะเลือกปืนมาให้นะฮะ เป็นปืนเขาจะเลือกเซตปืนมาให้เลยนะฮะ คุณจะได้ใช้ปืนนี้แล้วก็ปืนพกอีกปืนหนึ่งนะฮะ ส่วนเขาจะมีให้เลือกระเบิดสองแบบระหว่าง เออ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละคิวหนึ่งครับผม ปืนนี้มันโหดจริง โอ้มันดีมันโก้จริง ปืนนี้คือต้องใช้เวลาเล็งเนี่ยมันจะเล็งมันจะเล็งแบบ อัตโนมัตินะฮะ ตรงนี้ตรงนี้เต็มมันก็จะเล็งแบบยิงโดนตลอดผมไม่ว่าคุณจะ หนีไปไหนนะฮะ อ้าวตายเฉย โอ้กำลังอธิบาย คุณใจเย็นก่อน เอ้ย ผมกำลังอธิบายเลยปะโถ เมื่อคุณสีแดงข้างๆเนี้ยเต็มนะฮะ ที่เป็นหัวกะโหลกฮะ ถ้ามันเต็มนะฮะ มันกลายเป็นสีแดงมันจะมันจะมันจะยิงโดนทุกนัดนะฮะ คุณจะหลบได้ยากมากนะฮะต้องบอกคุณต้องหาที่กำบังจริงๆนะถึงจะหลบมันได้นะผม เป็นปืนที่ถ้าผมไว้ในครอบครองแล้วก็ เออเออแต่มันจะสร้างนิสัยเสียนะฮะในการเล่นหนึ่งนะฮะคือคุณจะไม่เล็งฮะ คุณก็ยิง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 กดยิงยิงยิงอย่างเดียว คือมันก็ต้องใช้เวลาเล็งในสักพักนะฮะให้สู้อยู่ในกรอบนี้เอาแล้วสู้อยู่ไหน ตอนนี้โอ้ไม่ไกลบวกใครอ่ะ มาเอาแล้วละ เอาแล้วละ อยู่ตรงไหนกันเนี่ย ได้ยินเสียงแต่สงครามมันอยู่ตรงไหน หลังกูก็มี อยู่อยู่ไกลๆเหรอแล้วก็ตายอีกแล้ว เอ้ยเอ้ย เออ นั่นแหละ เออแล้วก็ตาย เฮ้ย ไอ้เมื่อกี้นี่มันอะไรอ่ะให้กูมายืนจ่อเล่นเลยเหรอ ดูแล้วว่าแต่ละคนเด็ อะไรอะสี่สิบสามสิบกูอะ สิบสี่เว้ย ท้าทายแล้วเวลาก็จะหมดโลกวิ ได้สองคิว โอ้เสียดาย โอ้ยครับเราจะมาต่ออีกในอีกมินิเกมมาต่ออีกครั้งนึงนะฮะสำหรับเมื่อกี้ผมก็เข้ามาไม่ทันนะฮะเรามาต่ออีกอันนึงกัน อีกอันนะ อันดับเฮ้ยไม่สุดท้ายด้วยยังมีคนแย่งกว่าเราอีกเหรอ เอ็ก พี กับเลเวลตอนนี้เป็นสี่เป็นสิบหกแล้ว ผมอ๋อใช่ผมลืมไปผมได้ไอ้นี่ด้วยได้ เอ็ก พี Boost จากทำการทำอีเวนต์ก่อนหน้านี้นะครับจริงๆมีอีเวนต์กับเนี่ยฮะก่อนหน้านี้ ผมก็ได้ไปทำอีเวนต์มา เอาแบบ อัน นี้ละกัน โอ้มีแต่คนชอบ Vantage Vantage ชนะขาดค่ะแข่ง Vantage นะคะ โอเค เราก็มาล้อผมนี่ไม่ได้แข่งแบบเมืองไฮเทคนะผมชอบเมืองนี้แต่ว่าเล่นยากอยู่จริงเลือกไปแบบชอบเมืองมันสวยเฉย ถ้ามือถือคุณแรงๆแล้วก็คุณจะได้เล่นเกมนี้แบบมาทรสกว่าเดิมอีกนะฮะ ภาพมันจะสวยมากนะจนแบบผมไม่เชื่อว่าเป็นเกมในมือถือคือผมก็ไม่เชื่อนะ เฮ้ยภาพในเกมมือถือมันจะสวยขนาดนี้เลยเหรอ มันก็สวยขนาดนี้แหละครับ เอ็น พี ซี แบบมันก็มีแบบโหมดออฟไลน์คุณเล่นด้วยเกมนี้ ผมจะว่าจะมาสอนทีหลังนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะ อันนี้ก็มาเล่นมินิเกมเฉย มัน multiplayer บัตพอย เอาละนี่ก็สำรวจนึงว่าตรงนี้มีอะไรบ้าง มีศัตรูแถวนี้ไหม เฮ้ยเกมมันเริ่มแล้วสิไม่ต้องสำรวจนี่เกมเริ่มแล้ว เอิมแล้วแล้วแล้วเกมนี้ ใช่ต้องหัน หันเกมนี้หันระบาดนิดนึงนะฮะต้องทำใจนะฮะ รู้สึกเหมือนอาการกระตุกก็เริ่มมานะฮะอัดไปเล่นไปก็กระตุกอย่างนี้แหละครับ ยิ่งเป็นเกมออนไลน์ภาพสวยๆอย่างนี้ด้วยก็ ก็เขาก็ตายไปแล้วครับ เขาก็ไม่ตายลงนะฮะเขาจะไปไหนอ่ะ ตรงนี้มีแบบมีเสียงยิงกันสนั่นหวั่นไหวอ่ะ เอ้ยเอ้ยนั่นแหละ โอ้ไม่ทัน โอ้โดมโดมโดมไปแจกคิวเขาเลย โอเคไปแล้วผมเราเราเราสู้ไหวครับไม่น่าสู้ไหวนะฮะในจุดนี้ ยิ่งคุณเร็วเยอะคุณจะสามารถถอยสิบเกาะยิ่งคุณเล่นนานนะฮะคุณจะยิ่งแบบมีกล่องอะไรอย่างงี้ทำภารกิจ คุณก็ทำอีเวนต์ได้กล่องได้นู่นนี่นี่นั่นได้สารพัดอย่างนะครับผม อันนี้ชุดผมเป็นชุดแบบชุดแรกนะฮะชุดกับกากๆนะฮะเนี่ย โอ้ยนั่นไงเห็นละเดี๋ยวคนละ นั่นแหละครับคิวครับผม เอื้อไม่ทันโหจะหนี เห็นข้างหลังอยู่แต่ไม่ทัน แต่น้อยได้คิวหนึ่งละ คิวคิวหนึ่งก็ดี คิวหนึ่งก็ยังดีเห็นแล้วเห็นอะไรแล้วเอ้ย สองทางเหรอ <laughs> วันนี้มันขี้โกงจังเฮ้ย ยิงสองทางได้ พระเจ้าช่วยกล้วยไข่ โอ้ กี่ตัววะเนี่ย ระเบิดระเบิด เออ ตายตายตายโอ้ลาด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 เหรอลาดเหรอ ลาดชอบไปใช่ไหม ใครลาดกูอีกอะ ตายหมดเลย เอ้ยลาดเหรอจะลาดนี่นี่นี่ลาดใช่ไหมนี่ลาลาดเหรอโอ้ใครลาดกูอีกเนี่ย เอ้ยโดนลาดหมดเลยโอ้โอ้โห sniper เหรอ อันนี้ต้องโดดลงมามือ sniper ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันนักลาดเหรอ เอ้ย อันนี้อะไรเนี่ยมันเป็นอะไรเนี่ย น่าจะค้างนะฮะเราก็ยิงเขานะฮะโหดร้ายไหมล่ะฉัน เพราะฉันก็ชอบกระตุกเหมือนกันนั่นแหละแต่แกก็ชอบมายิงฉันเหมือนกัน คิดว่าเราหายกันจุ๊บ เนี่ยฮะมันก็จะแบบเนี้ย เกมภาพสวยๆอะไรเงี้ยกับมือถือธรรมดามันก็โอ้ยเมื่อกี้วิ่งสวนกันไปพยายามจะเล่นกับปะทะกับข้างหน้านะฮะเกมนี้ เขาก็ไม่นิยมเอาข้างหน้ากัน เออคนนี้ยิงอยู่ไหนเนี่ย คิวสามเองอันดับแปดเลยหลังท้ายตาราง ดีใจไหมเนี่ย ข้างนอกเขายิงกันอย่างเมามันเลย ไอเราอะ ข้างหลังมาแล้ว ไม่ทันนะจริงๆเพราะเมื่อกี้ผมโดนยิงไปหนึ่งทีแล้วใครเอาระเบิดอัด มันนั่นเอง หน่อย แล้วกูจะได้เล่นกับเขาไหมเนี่ย เขาผมก็ยิงกันอย่างสนุกสนานเราอะ เกิดตาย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 แล้วกว่าจะวิ่งไปถึงนู่นโดนเจ็บอีก เห็นคนละหรือเปล่า ต้องระวังให้ดีโอ้ยคนเนี่ยคน วันนี้มันดีอย่างมันจะมันจะบอกตำแหน่งชี้ตำแหน่งได้มันยิงโอ้โหมันยิง อุ้ยเมื่อกี้ผมยิงใส่มีดใส่เขาไม่ใส่มีดใส่ผมดิผมอยู่ข้างหลังเขา เฮ้ยหมายความว่าไงอ่ะ นายเราอยู่หลังนายทำไมนายเอามีดจ้วงเราเราเป็นคนเอามีดจ้วงนายสิ อะไรของมันวะ ก็นิดนึงแหละ มันก็มีบ้างแหละนะ ไอเกมนี้โดดจากที่สูงก็ไม่เจ็บสุดยอด แล้วตอนนี้แบบโอ้โหผมนี่แบบที่อันตรายเนี่ย ตรงนั้นมีสองตัวเลยเว้ย โอ้โหวิ่งผ่านไปเฉยเลย หลังไล่ล่ากันด้วย วันนี้ใช้ซิกแซกหลบซิกแซกซิกแซกไม่ได้นะฮะปืนนี้เพราะว่ามันเล็งเตาตลอดนะฮะ แล้วเมื่อกี้มันเต็มสีแดงของเขาแล้วนะฮะเขาเลยยิงผมโดนทุกนัดนะฮะ ดังนั้นเราจะ เราดีซ้ายหลีขวาก็ไร้ประโยชน์นะฮะ ข้างนอกออกไปข้างนอกตรงเนี้ยเอ้ย ตรงเนี้ยสนุก ให้ปืนกูเล็งก่อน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  โอ้ยไม่ทัน เขาเล็งเขาเล็งเขาเล็งผมมาก่อนแล้วแน่เลย หรือว่าผมโง่เอง ข้างนอกโอ้โหยิงกันเละเทะละ เขาบังเกอร์ไปละ อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนกัน ข้างหลังเลยเว้ย อุ๊ยอุ๊ย ยิงมาจากไหนอะ ที่เรายืนอยู่นี่วะ โอเคเดี๋ยวมึงโดนโอ้ยหลายที่เลยหนีเลยหนีแล้วตอนนี้ตอนนี้อยู่ไม่ได้ ตรงนี้ซ่อนละ โอ้ โอ้ยังไม่ไปเหรอมึงยังไม่ไปใช่ไหมหน้าด้านหน้าทนจริงๆ นี่มึงยังไม่ไปอีกใช่ไหม บางทีมึงก็หน้าด้านหน้าทนไปนะลูก หนึ่งนาทีครับผม It's unstoppable เกมนี้มันเล่นกับคนต่างชาติที่ดันโอ้โห โอเคนะเพราะปืนเนี้ยเพราะยังไงไอ้มันเกมเนี้ยเลเวลมันก็ไม่ค่อยต่างกันมากเพราะว่าปืนมันก็ให้แบบดีอะ ยังไงก็ดีอื้อ อืม เออ คิว เรียบร้อยโอ้โหฮะ unstoppable ไปซะแล้ว อันนี้ ถ้าเป็นห้าหกห้ากระโหลกเกิดอะไรขึ้น ไม่เคยลอง ดูเลเวลแต่ละคนเนี่ยครับมาดูเลเวลผม อย่างเงี้ยผมก็สู้พวกนี้ได้นะครับ สู้ได้สู้ได้ก็บ้าแล้ว อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน จากการ โอ้จบเกมนะฮะสำหรับวันนี้คลิปนี้ขอจบไปก่อนนะสำหรับวันนี้นะฮะขอขอบคุณมากที่รับชมนะครับสวัสดีครับ